สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับคุณมาร์ค
อะไรครับ
ก็คือเคยสงสัยไหมว่าความสุขแท้จริงของมนุษย์มันคือยังไง
นั่นน่ะสิครับมันเป็นยังไง
วันนี้เราก็เรียนศาสตร์ความสุขมา
อืม อืม
ครับ มันจะเป็นแบบว่าศาสนาปรัชญาแล้วก็กลุ่มความคิดต่างๆที่ไปดูมาศาสนาก็มีความเหมือนเหมือนกัน
อืม
ก็คือพยายาม ลดทุกข์หรือว่าหาความสุขลดความทุกข์ปรัชญาเหมือนกันต้องการความสุขลดความทุกข์เหมือนกัน
อืม อืม
กลุ่มความคิดก็เหมือนกัน อันนี้คือความเหมือนจุดมุ่งหมายก็คือการที่ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองมีความทุกข์น้อยที่สุด
อืม
แต่มันก็ยังมีความต่างอยู่ความต่างที่ได้มาซึ่งความสุข ก็คือวิธีการซึ่งได้มาความสุข สำหรับศาสนาคุณมาร์คมีวิธีการอย่างไร
สำหรับศาสนานะครับถ้าในด้านของศาสนาเราใกล้ตัวสุดก็ศาสนาพุทธก่อนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับที่พระพุทธเจ้าไปเดินเข้าป่าแล้วเจอคนดีดพิณถ้าเราปรับพิณตึงไปเดี๋ยวพิณก็จะขาดหย่อนไปเดี๋ยวพิณเสียงก็ไม่ดีเพราะเราต้องปรับให้มันพอดีให้มันตรงกลางศาสนาพุทธก็พูดแบบนั้นครับคุณกรณ์
ครับ ครับ
เราต้องใช้วิธีการที่เดินทางสายกลางไม่เคร่งเครียดเกินไปไม่หย่อนยานเกินไปเป็นเหมือนการพูดในตามตรงสมัยนี้ก็เหมือนการ work life balance คือแบบให้ทุกอย่างเท่าๆกันจะได้ไม่ตึงเครียดส่วนด้านของศาสนาคริสต์กับอิสลามนี่เขาจะมีจุดที่แบบให้เรามีความสุขเหมือนกันคือการช่วยเหลือความอื่นเขาคิดว่าการที่ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะมันจะทำให้เขาแบบได้รับความรู้สึกที่ดีการทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเขาซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่าแบบการที่ให้คนอื่นอ่ะการที่ว่าให้คนอื่นแล้วก็มีความรู้สึกดีใช่ไหมครับ
ครับ
ทางด้านศาสนาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้กับในชีวิต work life balance คุณกรณ์ก็ทำใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ครับใช่ครับ
ทั้ง work out ทั้งการเรียนทั้งการเล่นอย่างเป๊ะๆเท่ากันแบบไม่มีอะไรเกินไปไม่มีอะไรไม่งั้นเดี๋ยวเครียด
ใช่ ครับ ครับ
ถ้านำของอิสลามกับของคริสต์มาก็จะเป็นแบบการช่วยคนอื่นให้แบบเราช่วยแบบเท่าที่ช่วยได้เราก็จะมีความสุข มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ก็คือศาสนาพุทธก็เหมือนทางสายกลางไม่เครียดก็ไม่อ่อน
ไม่ หย่อนยานเกิน
อ๋ออิสลามกับคริสต์นี่ก็เหมือนกันก็คือมีศาสดาคือยึดถือเป็นพระเจ้า
ใช่ ให้ ครับ
คริสต์ก็เป็นพระเยซูอิสลามก็เป็นพระอัลเลาะห์อ๋อ
อืม ก็เป็น อัลเลาะห์ใช่ครับแล้วในทางของปรัชญาที่คุณกรณ์ศึกษามานี่เขาพูดถึงการทำให้เรามีความสุขไงบ้างครับ
ก็ โตอิกเขาจะไม่พึ่งพาพระเจ้าเน้นธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถควบคุมได้มันแบบเป็นกลุ่มธรรมชาตินิยมง่ายๆก็คือสโตอิกก็คือมีความสุขโดยที่ไม่คาดหวังหรืออะไรกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่เกิดทุกข์ในความคาดหวังนั้น
อืม
ในส่วนกลุ่ม human ก็คือกลุ่มมนุษย์นิยม กลุ่มมนุษย์นิยมก็เหมือนแบบการที่มีความสุขโดยตัวมนุษย์เองเพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้นอกจากตัวเราเองเน้นเชื่อว่าศักยภาพของมนุษย์นั้นมันสำคัญหรือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมีความสุขด้วยตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองกลุ่มนี้จะเป็น มนุษย์นิยม
อืม
ลัทธิเต๋าใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายจะทำอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันยังไม่เกิดถ้าเราต้องการไปไปกินข้าวเราก็ต้องไปกินข้าวไม่จำเป็นต้องโอ้มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเกิดอย่างนี้
อืม
ลัทธิเต๋าอ่ะสรุปแล้วก็คือเขาต้องการชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าเราต้องการนำมันไปใช้ผมคิดว่าลัทธิที่เป็นสโตอิกก็คือธรรมชาตินิยมผมส่วนตัวผมชอบว่าไม่คิดอะไรเยอะเกี่ยวกับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเพราะมันเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเรื่องชีวิตเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องอะไรเพราะว่ามันมันไหลเวียนอยู่แล้วตามธรรมชาติของมันกลกลไกมนุษยนิยมอันนี้ผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบเชื่อมั่นในตัวของมนุษย์คนเวลาทำงานกับเพื่อนหรือว่าร่วมงานกับเพื่อนก็เชื่อเชื่อในตัวเขาในส่วนของลัทธิเต๋าการนำมาไปใช้ก็เหมือนกับว่าเราจะใช้ชีวิต
อืม
ให้มันเรียบง่ายไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
ครับผมคิดว่า สามปรัชญานี้ผม มองว่าตัวเองอ่ะใช้บ่อยแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเรา กำลังพึ่งพาปรัชญาในการดำรงชีวิตอยู่ครับ
อืมที่คุณกรณ์พูดมาก็น่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับ
แต่มันยังเหลืออีกเรื่องนึงที่ยังไม่พูดถึง
ครับ
ซึ่งผมก็คงพูดไม่ได้เพราะผมแบบศึกษายังไม่ลึกพอ
ครับ
งั้นเราต้องเชิญผู้ผู้เชี่ยวชาญที่ไปศึกษามาเราก็ตัดเข้ากับคุณข้าวแล้วนะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับคุณข้าวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าคุณกรณ์เนี่ยสนใจเรื่อง positive psychology กับ mindfulness ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับ อ่าสองสองแนวความคิดเนี่ยผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ
ครับ
สำหรับ positive psychology เนี่ยจะเน้นให้เราเนี่ยหาแนวทางความสุขให้กับจิตใจตัวเองทำให้จิตใจตัวเองในสงบในทุกวันส่วน mindfulness เนี่ย จะเน้นที่การทำให้เราเนี่ยมีสติ ในทุกๆวัน ซึ่งทั้งสองแนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่มีความคล้ายกันตรงที่ว่าทำให้จิตใจเราเนี่ยมันสงบลงไม่ฟุ้งซ่าน นะครับผมทั้งสองแนวคิดนี้เนี่ย จะเน้นไปที่การคิดบวกและการฝึกฝนจิตใจตัวเองในทุกๆวันเนี่ยไม่ให้มันแบบว่าคิดลบเกินไปหรือรู้สึกคิดมากกับในหลายๆเรื่องนะครับเอาง่ายๆเนี่ยก็ ที่เราเห็นชัดก็จะเป็นการนั่งสมาธิ อะไรประมาณนี้นะครับผมที่มันจะชัดชัดสุดๆสำหรับ mindfulness ส่วน positive psychology เนี่ยถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นการที่เราเนี่ยทำกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์หรือที่มันใช้ความคิดสร้างสรรค์ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกคิดลบหรือแบบว่าเกิดอารมณ์ลบกับตัวเองครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่น่าจะทำได้ง่ายสุดก็จะเป็นการที่เราเนี่ยจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันรู้สึกแบบว่ามีความ
คิดลบ
คิดลบใช่ๆแล้วก็แบบว่าที่เต็มไปด้วยแบบความหม่นหมองในที่แบบหม่นๆก็พยายามฝึกสติตัวเองแบบว่า เตือนตัวเองทุกครั้งให้มีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
เพื่อที่ให้เราเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกแบบว่าเป็นอาการซึมเศร้าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็คือในกลุ่มความคิดของคุณคือ
Positive Psychology กับ Mindfulness ครับ
อ่า positive กับ mindfulness
ครับ
ก็เหมือนมองถึงจิตจิตใจของตัวเองมองโลกในแง่ดีแล้วก็ นำพาตัวเอง ไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี
ใช่ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ทุกอย่างทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นศาสนาปรัชญา แล้วก็กลุ่มความคิดล้วนแบบหาความสุข หาวิธีการหรือว่าต่างๆนานา แต่สุดท้ายก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าจะมีความตั้งใจที่จะนำวิธีเครื่องมือเหล่านี้มาใช้อย่างไรครับ ทุกคนที่ได้รับฟังวิดีโอเทปนี้อย่างมีความสุข อย่างเช่นพวกเราขอบคุณครับ
ครับ